สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมากับการรีวิว กระเป๋าแบรนด์ FREITAG นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็ชื่อรุ่นว่า Max นะครับ รหัส เอฟ ห้า ห้า สี่ นะครับ ก็ รุ่นนี้ก็จะใหญ่กว่ารุ่นที่ผมเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ หนากว่านะครับ หนา หนากว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เขาก็จะให้มากับกระเป๋านะครับ ก็จะบอกว่า วัสดุต่างๆนี่ทำมาจากอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูที่ตัวกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋าก็ผมก็ได้มาเป็นสีออกเทานะครับ เป็นสีเทาก็ ตัวกระเป๋าก็มี ริ้วรอยบ้างนะครับ การ เป็นเหมือนผ่านการที่ วัสดุที่ทำกระเป๋าผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีอยู่นะครับว่า แบรนด์นี้เขาก็ นำผ้าใบ ที่คลุมรถบรรทุกที่ใช้งานมาแล้วนะครับ เอามา เป็นวัสดุทำกระเป๋านะครับ มาดูที่ตรงด้านหน้ากระเป๋านะครับ จะมีชื่อนะครับ ชื่อของแบรนด์ติดไว้นะครับ ก็ จะเป็นเหมือนเจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น ชื่อแบรนด์เป็นเหมือนยางนะครับ นูนขึ้นมานะครับ จับก็รู้สึกว่ามันนูนขึ้นมานะครับ ก็ ดูตรงด้านหลังกระเป๋าก็มี ช่องใส่ของนิดนึงนะครับ ผมว่าช่องนี้ก็ใส่ได้หลายๆอย่างนะครับ แต่ว่า ไม่ควรที่จะใส่พวก อะไรที่มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันน่าจะ ร่วงหายได้นะครับ ก็ใส่ได้นิดๆหน่อยๆครับ อะไรที่มันไม่สำคัญ มากอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเศษแบงก์ก็ได้ครับ แบงก์ยี่สิบอะไรเงี้ยใส่ได้ แต่ว่าก็ไม่ควรใส่เยอะนะครับ ถ้าจะใส่เยอะๆก็ใส่ด้านในกระเป๋าดีกว่า มาดูที่ด้านในกระเป๋านะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ ก็ อาจะเป็น ตัวนี้จะเป็น เป็นแม็กนะครับ เป็น เป็นแบบแม็ก ปิดเปิดนะครับ ไม่เหมือนตัวที่แล้วที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ก็ อันนี้ก็จะดูแน่นหนาดีนะครับ ก็ตรงตัวแม็ก หมุดมันก็จะมี พิมพ์ชื่อแบรนด์ไว้ด้วยนะครับ ก็ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีครับ นี่ครับ เวลาติด อ๋อ นี่ครับ ใช้ได้ครับ อืม เปิดมาก็ ดีครับ ไม่ดูแข็งแรงครับ ส่วน ถัดเข้ามาพอเปิดมาจะเจอช่อง หนึ่งช่องนะครับ ก็จะใช้แม็กเหมือนกันนะครับ ในการ ในการ ปิดนะครับ ช่องนี้ แน่นอนครับ เอาไว้ใส่เศษเหรียญแน่นอน แยก แยกจาก ส่วนต่างๆของกระเป๋าชัดเจนนะครับ ก็เศษเศษเหรียญนิดๆหน่อยๆได้นะครับ ก็ใส่เสร็จแล้วก็ปิดน่าจะไม่ร่วงออกแน่นอน พอมาดูด้านในกระเป๋าก็จะเจอเป็นช่องแบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้ก็ก็ใส่บัตรได้หลายใบนะครับ ก็ลองนี่นะครับ ใส่เข้าไปได้เยอะอยู่นะครับ ตั้ง น่าจะหกใบได้อยู่นะครับ แล้วก็ส่วนช่องตรงกลางนี้ก็น่าจะเป็นใส่แบงค์ได้ แต่ว่ามันก็ต้องพับนะครับ เราก็ต้องพับครึ่งใส่ลงไปได้นะครับ ก็ผมเลือกมาที่ซื้อมานี่เพราะว่า สีชมพูนะครับ อยากได้กระเป๋าใบสีชมพู แต่ว่า เวลานี้คงจะไปหาสีชมพูทั้งใบคงหาไม่ได้ครับ เพราะว่าราคาใน ท้องตลาดที่เขาเล่นกันก็ราคาสูงมากนะครับ ใบสีชมพูแบบล้วนๆนะครับ ก็เลยได้ใบนี้เอาข้างในเป็นชมพูก็โอเคครับ อย่างน้อยก็มีชมพูนิดนึงนะครับ ก็ ดูการตัดเย็บออกมาก็ดีนะครับ ดูแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้ได้เดินได้เดียวนะครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับ ไม่ งองแงงนะครับ นี่นะครับ ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถือว่า อ่า เป็น ไม่ ไม่ถึงขนาดแพงแพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับกระเป๋าตังค์แบบอื่นนะครับ ก็ถือว่าราคา ราคาใช้ได้ครับ ราคาพอใช้ใช้ได้ไม่ ไม่สูงเกินไปนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็ลองไปหามาลองดูนะครับ ผม เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่งไปเดินแล้วก็ได้มาพอได้มาพอดีนะครับ ก็ ก็เลยมารีวิวให้ เพื่อนๆดูนะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะครับ รุ่นนี้ผมชอบตรงที่มันมีช่องเยอะๆเนี่ยครับ ใส่บัตรได้เยอะดี แล้วก็แยกได้ด้วยนะครับ บัตรก็ ประมาณนี้ครับ ที่ผม นี่นะครับ ส่วนราคาที่ผมได้มานะครับ อันนี้เป็น เป็นใบของเขานะครับ ผมได้มาในราคาที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ จากร้านนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองไปหามาลองใช้ดูนะครับ ผมว่ามัน ทนนะครับ มันทนเป็นกระเป๋าตังค์ที่ ที่ ที่ทนอย่างน้อยใบหนึ่งต้องมีใช้ ห้า อาจจะไม่ถึงนะครับ สี่ปี สามปี ผมว่าถ้า ถ้าใช้ ใช้ดีๆนี่ถึงนะครับ เพราะว่ามันวัสดุมันดูแข็งแรงนะ มันเป็นผ้าใบ มันไม่ได้ขาดง่าย มันไม่ได้เหมือนกระเป๋าตังค์ทั่วๆไปนะครับ ก็เปรียบเทียบกับ ราคากับอายุการใช้งานของมัน ผมว่าคุ้มครับ เป็นกระเป๋าตังค์ที่ใช้แล้วคุ้ม ก็สนใจก็ไปลองมาหามาใช้ดูนะครับ ผม นี่นะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีรุ่นใหม่ๆที่ผมได้มาอีก เดี๋ยวผมจะ กลับมารีวิวให้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ